สวัสดีครับช่องพ่อหลอด ลำเพลิน Official ครับผม
โทรศัพท์ก็เหมือนแมนนี่เดี๋ยวนี้
มันแม่ก็
เหมือนแมน
<laughs> เหมือนแม่น
โทรศัพท์ก็ได้
โอ้ พัดลมก็บ่เปิดเลยนี่
พัดลมก็จักอยู่ไสบุ
ไปนอนไสมื้อนี่
ไปนอนนั่น เอากลับมานำมันแม่บักอันนั้น แม่บักงอน้อย แล้วส่วนนั่งรถมาเป็นหมู่ ก็เลยมาเป็นหมู่ลาว
เอ้า
ก็เลยนอนอยู่นี่อยู่ข้าง
แม่บอกว่าเรามีรถติ
บ่ รถอิหยังก่อนละ รถแท็กซี่แหม
อ๋อ ขี่แท็กซี่ แล้วเหมาแท็กซี่บ่
เออ เราก็เลยให้ขี่มาเป็นหมู่
อุปาท เหมาแท็กซี่จากเขาตะโลมา
นี่ ก็บ่ไกลดอก
บ่ไกล
บ่ฮอด 100 โล เอ้ย บ่ฮอด 200 โล
อุ๊ย
กระเทยแห่งศูนย์ได้เลยเนี่ย
เอาบ่มักกระเทยแม่นบ่
บ่ ขะยามมันฮ้อนจังซี่เหยียบคอจิบ
บ่
กระเทยแห่งหวยครับ
เออ เนาะ ดีที่เจ้าบ่เป็นกระเทยเนาะ
มันโลกร้อนย้อนกระเทยนี่
เออ เขาเจ้าเป็นกระเทยนี่แฮงสิ ว้าย โอ้ย ฆ่าตัวตายเลย
ใกล้ข่อยบ่ได้เด้อ ซุมใดเป็นกระเทย บิดดังตายพอดี
เออครับ เออครับผม
ครับ
<laughs>
วันนี้ไหน
ครับผม
ไอ้มันไหนเนาะ แต่กี้กันว่าแต่เรื่องโรงเรียนเขาเฮียนมาเก๊กแม่นย่านอีแม่ฆ่า
เอาเป็นมาแต่น้อยบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ย อีแม่ข่อยรู้จักว่าเป็นถือกินก็บ่ได้เด้
ติ
จ้ะ น้องของซอดีๆ ซะละบาด
เออ เออ
เอ้ย ท่านมีดก็ดึกมีด ท่านเกิบก็ดึกเกิบ แม่ฉัน แต่ว่าแต่น้องซอ มันแต่งหน้าเขียนคิ้วอยู่โรงเรียนนำเขา แม่จะบ่ไปเบิ่ง นึ่งข้าวอยู่ท่านหม้อหนึ่งก็ดึกหม้อหนึ่ง
โอ้
จะมาเฉียดแห้งหลายเลยไปหาจูดป่าอ้อยคนเล่น
เกลียดอะไร
เออ อ้อย 10 กว่าไร่ไหม้เบิดเนาะ กูเฉียดแห้งหลาย
จริงจังเลย
จริงจังเลยบ่เนี่ย
แต่ป้ากูเป็นลมสามเที่ยยังหมอดอ้อยแล้ว
เกลียดว่าแม่บ่ให้เป็นกระเทย
แล้วไล่ขาเขาก็เลยได้กับไฟจวด
เออ
มันก็เลยย่างจูดเลย ย่างจูดทิ่ม ย่างจูดทิ่ม รถพลังใส่ป่าอ้อยเขา รถดับเพลิงสองคัน ทำแม่ป้ากูเบิ่งเด้อ ลากกัน ลากกัน ลากกันยอดยูคานี่แหม
เออ
ปานว่ามันจะอ้อยแปะ 20 ไร่เอา อันยอดยูคายอดเดียวไปฟันสิดับให้เจ้าของ บาดนั้น บัดอ้อยดับลงแล้ว มีจัดบ่มีผู้ใดปากจักความ
มึงอย่าจื้อว่ากูเป็นกระเทยบ่บาดนี้ติ
ถ้าบุญละมา หวัง อันนั้นจะสูนหลายไปหานอนนั่น คันแม่ว่าเป็นกระเทยไปหานอนอยู่นำกองเฟียง
เอา
นอนหลี ว่าเราบ่มักกะเทยไปหานอนลี
อืม
เดี๋ยวนี้เรารับได้แล้ว แต่กี้ว่าเรารับบ่ได้เลย ต้องเป็นผู้ชายมาดแมนอย่างเดียว
เออ
แม่ผู้ใด
แม่ฉันเด้ แม่ผู้อื่นฉันบ่รู้
เขาใหญ่มาแล้วเขาเจ้าก็รับได้คือเก่า
โอ้ยจนเฒ่าเด้เราจังรับได้แม่ข่อย
บ่อั่น เด็กน้อยบักหนึ่งอยู่ข้างบ้านนั่น แต่น้อยๆก็อ้อนแอ้นอ้อนแอ้นแม่มันนี่ป้อยแม่ใหญ่ก็ป้อย ป้อย
อันนี้พ่อแม่ใหญ่พ่อใหญ่บ่นั่นมีแต่สนับสนุน
เออ ป้อยมันแหมด่ามันมึงต่อยกูอีดอกมึงไปหาเป็นนำเขาพ่อกูสิฟันหัวมึงมึงเป็น บัดนี้มันใหญ่ขึ้นมาเอามันเอาบ่อยู่เว้ย มันก็แต่งหน้าเขียนคิ้วบัดนี้นี่ ไปเรียนต่อไปติดหมู่บัดนี้แฮ่งคักบัดนี้นี่ แล้วมันสวยเด้ งามงามกว่าผู้หญิงพุ่นล่ะ
ตั้งแต่กี้ข่อยพาหมู่เขาเฮียนบ่ได้เลยยายแม่ เล็ง
ยอมรับมันบัดทีนี้
เล็งเขาตั้งแต่ตีฮอดหัวครับ
ย้องพร้อมบัดทีนี้ ห่าลางมื้อโรงเรียนเขาจั่งบ่อั่นเคร่งเนาะโรงเรียนเขาปล่อยให้เลยแหม ให้ไว้ผมยาวบัดทีนี้ จั่งใส่กระโปรงไปโรงเรียนเบ้ยบ่ตายจังยัง
ไปลักเอากระโปรงกับเสื้อชั้นในใส่กระเป๋าไว้ไปฮอดโรงเรียนแล้วจังไปใส่อยู่ข้างโรงเรียน
เป็นกะเทยสมัยแต่ก่อนลำบากอยู่เดะติ
ครับเป็นกระเทยนี่มันบ่ธรรมดา
บ่ได้เป็นมาง่ายๆบ่
เพื่อจะสิลักอีแม่เป็นได้
โอ้ย
คันว่าแต่ไปเล่นนำน้องต้องเข้าไปเล่นอยู่กลางบ้านมันจังได้ฟ้อน
เออ
ไปเล่นนำหมู่สิต้องเข้าไปเล่นอยู่กลางบ้านมันได้ฟ้อน
จั่งได้ฟ้อน
เพราะก็เอารถอยู่มาแห่นางเทียน
เออ
ให้น้องเป็นนางนพมาศ
อ๋อ
แต่งตัวให้เขา
เออ แน่บัดนี้ถามแหน่บัดนี้คือว่า คือเป็นพระเอกหมอลำบัดทีนี้เอ้า
เอาก็เป็นพระเอกกับคนนั้นให้เป็นเนาะพระเอกก็เป็นน้องพระเอกกับพระเอกกระเทยไหม
เอ้า
ก็บ่ได้เก๊กได้เกิกแหมขึ้นเวทีก็จังว่าเป็นในนามพระเอกซื่อๆขึ้นเวทีเฮาก็เป็นตัวละครแหมเนาะ
เออ เป็นพระเอกหมอลำอยู่จักปีเว้อ
ห่วย ก็หัดลำที่แรก จบป.6 จนว่าอายุ 23 24ปียังเศร้า10กว่าปี
บิน
เป็นตั้งแต่จบป.6
จบป.6 บ่ทันได้จบซ้ำ
เป็นพระเอกน้อย
กุมาร
โอ้
กุมารคณะเอง
ครับผม ทำนองลำแต่ก่อนลำทำนองใดขอนแก่น
ขอนแก่น
อ๋อ
เพิ่นให้หาขอนแก่นที่แรกอีพ่อ
เออ
เขียนให้ก่อนเดียว ก่อนนั้น3หน้ากระดาษ
อุปาทผู้นั่งฟังปวดเอวพุ่นติ
บัดนี้บอกเขาบอกเสียเดียวบัด
เออ
บอกเสียเดียวแล้วไล่หนีเลย
เอ้า
อีพ่อผู้เราหัดลำ ผู้เราเอาเป็นลูกหัก
อืม
ผู้เราตายผู้เราตั้งวงตั้ง บัดมาลำให้ฟังแล้วว่าเออเอาแบบนี้เลยบ่ต้องเปลี่ยน แล้วเฮาไปหัดเองเนาะ
เออ เอาไปฟัง
เบิ่งอันนั้นเบิ่งอันนี้ฟังคนนั้นฟังคนนี้
มาใส่กัน
สองมื้อ อ๋อ ไปบอกแม่มึงแต่งขันมา
เออ
แต่งขันหากับเงินเท่าใดบุ แล้วก็เอามาเลยย้อนขอรับก่อน
เออ
เดี๋ยวมาฝาก
คือสิเป็นง่ายแท้แหมเวอร์
ได้เอาขันหาแม่ฉันเอาขันหามาฝากคำพูดใส่เหตุเอ๋บ่แม่นฉันเนี่ยเป็นผู้ฝาก
อืม
แม่ฉันหุ่นเยอะ
ไปแต่งขัน
มันได้แล้วเดะล่ะหว่างหั้นนี่
สมัยแต่ก่อนแม่นเหรอเคยถามสายฝนอยู่สายฝนมนต์สวรรค์ศิลปิน
พ่อกับแม่ผมเยอะเดี๋ยว พ่อกับแม่ผมเนี่ย
ศิลปินแต่งกลอนลำในสายฝน
ไป
ไปถามอีแม่ขอเบิ่งเด้อคันว่าข่อยว่าเป็น
มนต์สวรรค์
อวย
อืม
อีแม่เป็นผู้แต่งฝาก
ถัดไป
เบิดเจ้าทองขอล่ำได้แล้ว ผู้บ่าวพ่อยังสงครามนี่ไม่ว่าแม่กับพ่อมึงแต่งขันหามาหาพ่อ
อืม
ใส่เงินจากบาท จากหันมาเราก็แต่งหน้าเขียนคิ้วหัดจับมือจับตีนฟ้อน
อืม
ก็ได้เปลี่ยนเลย บาทนี่ก็ฝากให้เป็นลูกเป็นเต้าเด้ว่าแม่นว่าเป็นลูกศิษย์ซื่อๆว่าแบบ
เออ ฝากไว้ลูกเป็นเต้าพร้อม ป๊าด
ให้เป็นลูกศิษย์ที่แรกเพิ่นก็ว่าสิเอามาเป็น
นี่มันแม่นธรรมดาเด้อพระเอกหมอลำเก่าเด้นี่ออกปอมแปม คณะหยังก็ล่ะแต่กี้แม่ขึ้นใหม่ๆคณะไอ้
เพชรผู้พาน
เพชรภูพาน
เพชรผู้พานนั่นบัดนี้เสี่ยวเล่านั่น
ป๊าดเพชรภูพาน
เพชรผู้พานเสี่ยวเล่านั่นเป็นหมอลำดังลำเพลิน
อืม
คณะเพชรโจโก้
เพชรโจโก้
เพชรโจโก้ลุงลำเพลิน ดังบักคักแต่ว่าเวทีสั้นเดียว ป้ายยาบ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 
เออ
แต่ว่าข่อยไปข่อยบ่ได้รับน้ำเพิ่นดอกข่อยไปนั่งเบิ่งเพิ่น
เพชรโจโก้อยู่ไสอยู่สมเด็จหรืออยู่ไส
บ่รู้เดี๋ยวว่าบ่จักเสี่ยวเราดิบ่รู้ว่าเป็นแต่เดี๋ยวนี้เราตายแล้วหัวหน้าเป็นกระเทยเฒ่าหัวโอก
โอ้ยๆบ่ อ๋อบ่แม่นเด้อนะ
หัวอยู่
มันสิมีเพชรโจโก้
แต่ว่าหมอลำเขาเจ้าลำดีดี
มันสิมีโจโก้ลุงลำเพลิน
สมัยแต่กี้มันหลายเนาะหมอลำ
หมอลำหลาย
ทั้งหมอลำหัวข้อทั้งอิหยัง
หมอลำนั่นเวที
หมอลำแต่กี้หมอลำบ่ได้ลงทุนหลายคือจั่งซุมื้อนี้
เอาป้ายดอก
มีรถคัน
บางเหลี่ยมหูสร้างตอกเฮ็ดเป็นป้ายแหมยามหางเคียงขึ้นเวที
สะออนแท้เดะหั้นน่ะ
เว้ยหยาบ
ป้ายเขาปู๊ยเหลี่ยมยาบๆเพราะว่า
ข่อยไปนั่งเบิ่งอยู่ทางกลางเวทีนี่อ่อนซ้อนหลาย
เออ
เอาบักไฟหำง่วน
ฟังเรื่องเล่ายายเวอร์พี่น้อง
แล้วก็มีรางไฟทางใต้บักไฟหำง่วน
เออ
อิหยังไฟหำหัว
ไฟหลอด
มันสิเป็นหลอดยาวๆดอก
นวลๆแล้วก็มีรางไฟทางใต้
นวลงามแท้เดะไฟอันนั้น สี
พระเอกนี่ขนตาชี้จุงสิ วันไฟหยาไฟละ50
<laughs>
บาท
แฮงยาวแฮงงามเด้ขนตาพระเอกน่ะ
พระเอก
เออ
สุดกระจก หมอลำแม่ยิ่งกันย่างใกล้กันก็บ่ได้ของกัน
มันหยังของ
มาต้องแรงมันหลาย
อันเป็นโซ่น่ะบ่
อันเป็นอันย่อยๆ
มันเป็นย้อยเพิ่นน่ะ
อีหลีเด้อพี่น้อง
สิ้นไหลพร้อมเด้อตะกี้เนาะ
บัดนี้แต่งตัวแล้วบ่อยู่ซื่อๆเด้น้อย
สิ้นไหลวับๆๆๆๆ
บัดแต่ดนตรีขึ้นฟันต้าวตักอยู่แก่นั้นตักอยู่แก่นี่
ซ้อมฟ้อน
หมอลำ ฟ้อนอยู่แต่ตัวว่าแต่ได้ขึ้นเวทีเด้ล่ะ
ซ้อมบ่
จักเขาเจ้าอ้อขึ้นมื้อใดบุ
<laughs>
พอป่ะเฮ้ยมันตั้งแต่เสียงดนตรีมันก็ตั้งมันนั่นขึ้นเวทีคือจะเป็ดป่วยแล้ววะ
แม่ก็ว่าโพดเนาะ
บ่ หมอลำ
เอาหมอลำตะกี้เป็นตาเบิ่งแต่เด้
คันบ่ดังอีหลีเดี๋ยวมันบ่ค่อยมีงานเด้นะ
เอา อันหาลางเทื่อเป็นตาอยากหัวคือหยังเด้ ก็คนที่ดูถูกสิหมอลำเนาะ ผู้จั่งหนึ่งอั่น แต่งตัวเขียนคิ้วอย่างดี ใส่ชุด สูบยาก็บ่สูบอยู่ในหลังฮ้านเด้ ไปสูบอยู่ทางนอกให้คนเห็น
ไปยืนอยู่ตั้งข้างแล้วก็ค้ำแอว
แล้วเป่าบัดนี้
เป่ายา
เห็น
ระเบียบวาทะศิลป์สิมาเล่นที่เชียงราย
ให้คนเห็นน่ะแหม
เชียงรายบ่บัก 4-5 แสนพุ้นติ เขาไปทุกปีได้ล่ะ
ปอมแปมที่สาวน้อยไปเป็นแพงค่ะ
งานบุญบั้งไฟ
พี่น้องจ้างสาวน้อยไปได้เลยค่ะเชียงราย
งานบุญบั้งไฟอยู่ไอ้อำเภอปางมดแดงแม่นบ่
บ่ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากพี่น้องเพียงส่ำนี้ครับผม ฝากติดตามช่องเราระเบิด Official นะครับผม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากครับผม
ยายเวอร์